ฮัลโหลวันนี้ครับผมเทปเองนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม ABA กันอีกแล้วนะครับจริงๆตอนแรกว่าจะไปทำ Hero Battleground แล้วแต่ว่าขอมาทำ ABA ก่อนแล้วกันนะฮะกลัวว่าตัวละครที่ผมจะเอามาเล่นในคลิปนี้เนี่ยมันจะโดน nerf ก่อนนะครับก็นั่นแหละใช่ฮะคลิปนี้ผมจะมาทำตัวละคร buff เพื่ออะไรนะครับไอ้พวกตัวละครที่แบบโคตรโกงแล้วก็ยังจะไป buff มันใน patch นี้อ่ะพวกนั้นไม่ได้นะฮะเราต้องเอามาเล่นก่อนรีบ nerf นะครับซึ่งผมก็คัดมาแล้วแหละประมาณ 4-5 ตัวนะครับแต่ก็ไม่น่าจะเล่นถึง5ตัวหรอกถ้าผมเบื่อก็เลิกเล่นก่อนนะนั่นแหละฮะไม่พูดมากไปกดเลยมาตัวแรกตัวละครที่หลายคนเนี่ยอยากให้ผมเล่นมากเลยนะครับซึ่งตัวละครที่ว่าก็คือนี่แหละครับโจโฉนะฮะเอ้ยหลายคนบอกเอ้ยผมเล่นมากเลยตัวนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวคลิปนี้เอามาเล่นให้แล้วกันนะเพราะมันติด buff nerf มาด้วยนะครับตัวนี้คือมันเป็นตัวละครที่เก่งอยู่แล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไป buff มันทำไมเหมือนกันนะฮะตัวมันน่ะคือมัน buff มาจนมันสามารถทำ one shot combo ได้แบบโคตรง่ายเลยอ่ะตอนมันมาแรกๆมันไม่มีนะ one shot combo อ่ะเอ้ยมันมีแหละแต่มันต้องเก็บเลือดให้ครบนะครับซึ่งมันนานนะฮะแต่ว่าเนี่ยผมได้แล้วฟรีชีวิตหนึ่งนะครับ ยืน AFK เท่ากับตายครับน้อง damage สุดแรงอะดูดิ ใช่อ่ะ damage สุดแรง one shot combo สุดง่ายมันเป็นว่า passive มาปกติมันต้องเก็บไม่ครบ3อันนะถึงจะใช้ passive ได้แต่ตอนนี้คือมันได้แค่ลูกเดียวก็ใช้ได้แล้วนะฮะ passive คือคุณก็ดาวแสลงไปเฉยมันก็ได้แล้ว passive เรียบร้อย ตาย ไม่บล็อกแต่เรียกที่จะ M1 สวน ฝันดีครับน้อง damage สุดแรง เชี่ยแม่งตัวแม่งไม่ควรจะ buff มาชิบหายเลยตัวยี่นี่อ่ะแต่ก็ยังจะ buff มา เอาเรียบร้อยตายเลย <laughs> ไม่บล็อกด้วยไม่บล็อกก็ตายดิครับน้อง บล็อกแตกก็ตายอยู่ดีครับน้อง what the fuck เอ้ยยังไม่รู้ว่าจบเกมปะ GG ครับโหมดสุดโกงอยู่ตรงนี้แล้วครับน้องทำอะไร จานบินสุดโหด โหมดแม่งโคตรโกงอ่ะพลาดบล็อกแตกเรียบร้อยพลาดบล็อกแตกก็ต้องกลับตาย damage แม่งโคตรแรงอะโหมดเฮียอะไรก็ไม่รู้ ไอ้เฮีย ข้อมูลถูกส่งเรียบร้อย
อันนี้มึงอัพแพดเหรอไหนแฟนมึงวะ
เอาแผ่นละ สวัสดีคุณแฟน ไปไม่ได้
โอเคโดนล็อกไว้ที่เป็นนั่นน่ะ
ไปไม่โอ้
<laughs>
เฮ้ยอิจิโกะโหแต้ม313เชื่อผมว่าคนเล่นเก่งแน่เลยอ่ะหยิบตัวอิจิโกะมาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ ไอ้เหี้ยเก่งจริงกูปล่อยบล็อกไม่ทันอะไรของกูวะเนี่ยเทป โอ้โห M1 พี่ชายไม่เลียทำไมอะไอ้ผมนับ M1 อยู่นะตะกี้โดนเลยเชี่ยเขาต่อยอะไรของเขาวะเรียบร้อย 1 2 3 4พลาดโดน combo ทีเดียวว้าวโอ้โหเสียดายอุตส่าห์ได้ dash เข้าไปต่อยเท่ๆตะกี้ เขาแม่งหลุด สวยอยู่ก็หันหน้าหนี เก่งนะเนี่ยเราเนี่ยเล่นเก่งจริงนะเนี่ย ตายเขาเล่นแบบ M1 ผสม skill อ่ะอันนี้คือไม่ M1 นะฮะแต่ skill เลย โอ้โหแม่งกด M1 skill 1 M1 skill 2เชี่ยก็เล่นเป็นน่ะโอ้ยอะไรเนี่ย ทำเชี่ยเลยมึงโอ้โหแม่ง M1 stun ABA เรียบร้อย
The fuck?
มันก็ยังจะหลุดออกไปได้เนาะอะไรของมึงดิเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นไง ทำไมกูถึงต่อยต่อไม่ได้วะไอ้เหี้ยกู combo กากแกโอ้ยมึงก็กดจังเลยเนาะ skill เนี่ยมึงคิดว่ากูกดไม่ได้เหรอฮะ skill เนี่ยฮะเพื่อนฮะไอ้เหี้ยหมดเวลาแล้วน้องกูจะเล่นแบบที่มึงเล่นแล้ว กดจังเลยเนี่ย skill อะผมต้องทำตามเขาหรอกไม่งั้นผมจะแพ้เอา <laughs> จะไปบ้ามันกับคนที่โอ้ยเหี้ย เขาไม่กับกดทุกท่าที่มี โอ้กดทุกท่าที่มีจริง เปิดโหมดเพื่ออะไรครับน้อง เพื่ออะไรครับน้องคิดว่าจะสู้โหมดสุดโกงพี่ได้หรออะ โอ้โหเฮีย hitbox ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนนี่ไงโหมดสุดโกงโหมดสุดโกงไอ้เหี้ย โอ้ผมชนะแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้จานบินผมก็ชนะแล้วอ่ะไม่จำเป็นต้องไปเล่นกับเขาเลยอ่ะ นี่ไงมาแล้วจานบินกู แต่กูไม่ใช่หรอกไอ้เหี้ย GG ครับ
Смотря. Блять.
มาฮะตัวต่อไปนะครับคือผมจะเล่นตัวละ2แมตช์เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันมาประมาณ4ตัวก็8แมตช์เลยนะเล่นนานอยู่พอสมควรเลยนะครับนั่นแหละตัวต่อมาผมจะเล่นเป็น ดีโอนะครับผมดีโอนี่ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โดน buff มาเหมือนกันนะใน patch นี้แต่ patch นี้ไม่ได้ buff อะไรมาเยอะแยะนะครับคือเขา buff มาเหมือนจะ buff ให้ทำแต้มได้เยอะขึ้นเฉยๆนะแต่ที่มันโกงเนี่ยคือมันไม่โดน nerf ไงตอนแรกผมคิดว่าดีโอจะโดน nerf นะครับคือจริงๆดีโอเนี่ยมันโดน buff มาหลาย patch แล้วนะมัน buff แบบ buff เกือบทุก patch เลยนะครับและตัวมันเนี่ยไม่ใช่ตัวกากนะมันไม่กากนะครับดีโอมันเป็นตัวละครที่เล่นยากสำหรับมือใหม่เฉยๆอ่ะแต่ตัวมันไม่ได้กากอ่ะ เดินไม่ได้อ๋อ ดูดนะ ดูดนะ ตัวแม่งแบบโคตรขี้สแปมอ่ะดีโอผมเล่นโชว์นะครับว่ามันเล่นยังไงวิธีเล่นดีโอนะฮะ มีดูดเลือดแล้วนะครับ จวบจวบไปครับผม เรียบร้อยตาย ไม่ตายต่อยไม่ได้เหี้ยมันมี iframe แม่งปรับ M1 มาใหม่ M1 ดาวสลัมมี iframe Time Shift นะน้องเนี่ยมันโคตรโกงนะ Time Shift มันอ่ะ ตาย damage สุดแรง ดีโอแม่งแบบโดน buff มีดไม้ล็อกเป้า 100% แล้วนะฮะตอนนี้เผื่อคนไม่รู้เนี่ยเห็นปะผมปาไปแม่งล็อกเป้าโง่ๆเลยอ่ะ เรียบร้อยทำไมเขาไม่หันหน้าบอกเลยวะ เอาหลบครับหลบ time shift สุดโกงไอ้เหี้ยตัวสุดโหด เรียบร้อยตาย สวย Damage สุดแรง เหี้ย ผมรอจังหวะจวบๆเขานะฮะจวบๆแบบอร่อยต้องรอจังหวะดีๆนะครับ โอเคไม่อร่อยแล้ว เอา จวบๆนะเพื่อน combo อะไรดิ มันแล้วไม่บล็อกเลย โยนมีด เรียบร้อยต่อยได้ด้วยว่ะ โอ้โหไม่เป็นไรฮะเพราะว่ามัน เปล่าประโยชน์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 ยังไงล่ะเพื่อน GG ครับโหมดสุดโกงกูมาแล้วเพื่อนเลยสว่าเลยโดเวลาเอ้ยจงหยุดเดิน GG ครับ รถบรรทุกตกใส่แล้วเรียบร้อย โอเคไม่เรียบร้อยแล้วเฮีย ตีนกูเหยียบหัวเขาโอ้ โอ้โอ้โอ้ฟันฟรี GG ครับ โอ้โหสตาร์กไอ้เหี้ยตัวโกงแล้วไงอ่ะกูต้องกลัวไหมสตาร์กก็สตาร์กเกิดไม่มาอยู่ต่อหน้าดีโอผมบอกเลยฮะมันทำอะไรไม่ได้หรอกตัวมันน่ะคือตัวผมมันตอดระยะนะครับดูนะ นี่ <laughs> ตามชิป one frame ไอ้นาง สวยหลุด combo เขาต่อยหน่อย ต่อยไม่โดนไม่เป็นไรกูปามีดกูล็อกเป้า 100% ไอ้น้อง <laughs> buff มาทำเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้มีดเนี่ยมัน buff โอ้โหเหี้ยแม่ง เสียฟรีเลย time shift สุดโหดกู แต่กูยังมีดูดเลือดไงมันจวบจวบ แดดพลาด สวยโหแม่ง ไม่เป็นไรฮะเรายังมีมีดสุดโกงอยู่คนที่เขาค่อนข้างจะบ้า M1 เลยอะดูดิ เขากด M1 ไม่หยุดเลยอะส่วนกูกด time shift ไงน้อง โอเค โอ้โหแม่ง อะไรวะไอ้เหี้ย M1 stun ABA นี่แม่ง โอ้กูละท้อจัด โอ้ยเหี้ยแล้วงัดไม่โดนด้วยนะ ตาย damage สุดแรงตัวแตกดีนะเขาไม่พุ่งเข้ามาสวนหน่อยตะเกีย ดีนะเขาไม่พุ่งเข้ามาสวนตะกี้ ไอ้เหี้ยกู <laughs> time shift แม่ง มัน one frame เนี่ยมันก็เลยโกงไอ้ time shift อะถ้าใช้เป็นคือยังไงมันก็หลบแทบจะไม่ได้เลยนะไอ้ time shift ของมันเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วท่าหนึ่งกูว่าแรงที่หมายเลยเหี้ยไป GG ครับน้องต้องให้เขาเสียหลุดก่อนอะเรียบร้อยไม่บล็อก เรียบร้อยหลุด ไม่หลุดอ้าวหลุดไม่หลุดก็ตายเหมือนเดิมอะน้อง GG ครับ เหี้ยเลย มาครับอีกตัวหนึ่งที่ไม่รู้จะ buff มาทำไมเหมือนกันนะฮะใน patch นี้ตัวนั้นก็คือคันเร่งครับผม คันเร่งฮะไอ้เหี้ยใน patch นี้ตัวมันเก่งมากเลยนะไม่อยากจะโม้คือมัน buff มาจนเก่งแบบเหมือนตอนมาใหม่ๆเลยนะครับผมเจอล็อกลีด้วยนะฮะแล้วไงอ่ะตัวผมโกงกว่าเยอะเลยนะครับคือมันปรับมาใหม่ one shot combo ได้แล้วนะฮะตอนนี้อ่ะแม่งแบบ ไอ้เหี้ยมัน buff อะไรโอ้โหแม่งท่ามันยังเหลือเหมือนเดิมเลยว่ะเพื่อนแต่ตัวกู buff ไปแล้วนะระวังนะน้องเรียบร้อย มันดีครับน้อง ไอ้เหี้ยแม่งไม่รี M1 ไม่ตายโอ้โห ไม่เป็นไรเพราะว่าท่าหนึ่งพี่ buff มาแล้วน้องเตะไม่โดนก็จะเอา damage ฟรี โอ้ย ดาวกระจาย ดาวกระจาย เหี้ยกูยังจะโดนอยู่นะเทป เรียบร้อย รอบนี้ไม่พลาดนะบอกเลย เรียบร้อยน้อง นี่ไงเอ้าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ็มมันไม่รี โอ้โหแล้วไม่ต่อยชิบหายละ อ๋อแล้วทำเหี้ยอะไรเพื่อน โอ้โหแล้วดาวกระจายมึงก็แบบ มันเร็วแท้นอมึง nerf เทียสเน็กไอ้ดาวกระจายเร็วๆนี่เนี่ย ไอ้เหี้ยทั้งตัวแม่งน่ารำคาญชิบหายเลยดาวกระจาย เรียบร้อย พี่ไม่ไว้ชลาโทษทีน้อง กูละชอบจริงๆเลยท่าหนึ่งต่อ combo ได้เนี่ยเหี้ย โอ้ย โอ้ยไอสัตว์จะตายเหี้ยคนพากพากได้ยังไงวะเนี่ย one shot combo ไม่ตายไม่เป็นไรโหมดพี่ไม่หาย โหมดพี่ไม่หาย buff มาแล้วไอ้น้อง
There's a bear. Bear. Oh, bear. Bear.
โอ้ random โอ้ยเจ็บคอ เจอกับเซลล์ชิวฮะแมตช์นี้ ตัวผมโคตรแก้ทางเซลล์เลยนะครับเรียบร้อยไอ้เหี้ยแก้ทางไง reflex สุดไวชราของกูโอ้ตาย เฮ้ย ไอ้เชี่ยไม่ตายโอ้โหนึกว่าจะโดน one shot combo เรียบร้อยตายไอ้เหี้ย เรียบร้อยเรียบร้อยครับน้อง ฝันดีครับน้อง เอ้า ไม่ตายเลยไอ้เหี้ยทำไมกูต่อยไม่มี damage วะเมื่อกี้ ว้าวไอ้เหี้ย ABA ดาวสเลมแล้วมีไอเฟรม แม่งต่อยไม่โดนอะโอ้โห โอ้โหเชี่ย เชี่ยตายไหมเนี่ย เชี่ยไม่ เชี่ยละ เขาเป็นวันเก่งของผมวะโอ้บล็อกทัน reflex อะไรกันนี่แย่ละเขาเป็นวันเก่งกว่าผมนะครับผม trade สู้เขาไม่ได้เลยอะเพราะงั้น เราต้องกลับมาใช้ skill เปิดแล้วนะครับในเมื่อสู้ไม่ได้ก็ต้องกด skill นะฮะนั่นแหละสวยวิธีการเล่น ABA นะครับถ้า trade M1 สู้เขาไม่ได้ต้องสแปมนะฮะนี่คือกฎข้อของ ABA อ่ะ โอ้โหแล้วมันไอ้เชี่ยมัน ไม่วนกลับวะเรียบร้อยตายเรียบร้อยน้องกด skill มั่ว เรียบร้อยเรียบร้อยรอบนี้ไม่พลาดครับน้อง ตายบอกเลย one shot combo มันอยู่จริง one shot combo มีอยู่จริง <laughs> เหี้ย one shot combo มีอยู่จริงแล้วไหนมันบอกว่าไม่อยากให้ตัวละครมี one shot combo วะไอ้เหี้ยแม่ง nerf แต่ตัวกากๆเรียบร้อยน้อง พี่ไม่มีเสกไวชลาแล้วนะโอเคกูตายเหี้ย ไม่ตายอ่ะประมาณครึ่งหลอด ไม่มีมันจะ combo ดิ <laughs> ไม่มีมันจะ combo ดิโอ้ยอิจฉาเหรอน้อง อิจฉาดิเรียบร้อยชนะแล้วนะฮะ ผมได้หมูก็ชนะแล้วนะครับปล่อยบล็อกทำไมดิเพื่อน อ่ะเปิดโหมดดีกว่าใช่ ผมเล่นแบบ delay ดีกว่าโหมดผมมันชนะทางโหมดเขามากๆเลยนะครับ คือแบบเขาเปิดโหมดมาคือแพ้เลยเนี่ยนั่นแหละเรียบร้อย GG ครับพี่ชายเปิดโหมดทำไม เปิดโหมดทำไมครับ เรียบร้อยฝันดีครับน้องกูดาวทันไหมวะทันด้วยไงไม่ทันนี่หว่าไอ้เหี้ย เฮ้อ เอ้าทำอะไรอะ ทำอะไรครับ <laughs> ทำอะไรครับผมมีเคาน์เตอร์ผมมีเคาน์เตอร์ระวังนะอ่ะ GG แล้วฮะชนะแล้ว คิดไม่โดน ไม่โดนหนอง GG อยู่ดีครับน้อง ฮ่ามาฮะตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับจริงๆผมไม่ค่อยเอาตัวนี้มาทำคลิปเลยนะเพราะตัวแม่งแบบโคตรขยะมันแบบมันโกงมากเลยฮะตอนนี้ใน1-1อ่ะคือมึงเจอยังไงก็แพ้ใน1-1อ่ะนี่ไงตัวที่ว่าก็คือเอลียาครับผม เฮ้ยเอลียาตอนนี้มันเหนือกว่าคำว่า S tier อีกอะมันแบบมันไม่มีใครสู้ได้จริงๆอ่ะเนี่ยเจอโกคูนาเมกนะครับกระจอกบอกเลยมาอยู่ต่อหน้าเอลียาไอ้เหี้ยมึงอากิก็แพ้บอกตรงๆนะแม่งตัวเหี้ยเลยก็สู้มันไม่ได้จริงๆอ่ะตอนเนี้ย ดูนะวิธีการเล่นเอลียานะครับเปิดมากด4นะฮะยิง2เข้าไปเรียบร้อย free combo Free combo ต่อย หมดแล้วก็วิ่งฮะดู skill 1ครับโอ้ skill 1 skill 2กูเดากดเร็วมาแล้วรอฮะนี่รอเลยปัญญาอ่อนในเมื่อท่า2กูล็อกเป้าขาดแตกไอ้เหี้ย <laughs> อ้าวบินมา ไม่เป็นไรฮะเรามีท่า4 buff มาแล้ว confirm damage เชียท่า2กันมาแล้วอ่ะ ก็2ยิงไงเนาะ <laughs> ไอ้เหี้ยมัน buff ไหมใครสู้มันวะกูถามจริงเหรอมันโกงมากเลยตอนเนี้ยคือแค่ท่า2ล็อกเป้ากาดแตกก็โกงชิบหายไปนะไอ้เหี้ยแต่มันยังจะ buff แบบท่า1หลุด combo ได้ skill 4 confirm damage เนี่ย ไอ้เหี้ยใครจะไปสู้มึงได้วะกูถามจริงเหรอกูมาวิ่งสแปมอย่างนี้ทั้งเกมเอาเรียบร้อยกูตายสัตว์แหมประมาทไปหน่อยตะกี้ว่าจะวิ่งเข้าไปให้เขาโดน skill 3นะครับแต่ไม่เป็นไร ว่าผมทำอย่างนี้ทั้งเกมอะ <laughs> ทำอย่างนี้ทั้งเกมอะแม่งหมด skill แล้วกูวิ่งหนีรอเหี้ยเลยล่ะสับตีนแตกก็บอกเลยน้องนี่แหละเอลียา สวย โอ้ไม่เป็นไรครับเรามีหลุด combo โอ้ไอ้ตัวโคตรโกงเลยเหี้ยแม่งอากิอากิเหอะถ้ามาอยู่ต่อหน้าตัวกูก็บอกเลยอ่ะแค่ขยะตัวหนึ่งอ่ะใต้ตีนเอลียาตอนนี้เอลียาอยู่จุดสูงสุดของ ABA แล้วอ่ะใน1-1อ่ะ ในน้องกดอยู่2ท่าชนะแล้วไม่กล้าบล็อกด้วยนะ เขากลัวไงเขากลัวว่าจะเป็นดาบหรือนก สวย เอ้าไม่โดนนี่หว่าอย่างงี้ โอ้เหี้ยไม่เป็นไรฮะเรามีหลุด combo สุดโกง GG ครับ <laughs> บทสุดโกงไอ้เหี้ย เอ้าเชี่ยติดที่บล็อก ผมไม่ตายเลย โอเคเรียบร้อยโอ้ยเจ็บจังเลย โอ้ย เจ็บจังเลย เหี้ยร่างแรกก็โกงร่างหมดก็โกงอ่ะ เรียบร้อย GG ครับ ไอ้เหี้ยมัน buff มาทำเหี้ยเลยวะโอ้โหเหี้ยตัวแม่งอย่างโกงเลยตอนนี้ไม่มีใครสู้มันได้จริงอะเนี่ย อ้าวไม่ตายไม่เป็นไรยอมเหมือนเพื่อนคือเปิดโมมาก็ชัดเอ้า ไม่มี damage what the fuck
Just fucking wallbang somebody in this game. Hello.
คิสรุแล้วไงอะใครกลัวเฮียเซิร์ฟนี่เซิร์ฟ ping 150ด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรมันไม่แบบมันไม่จำเป็นต้องแข่งจริงอะในเมื่อกูจะเอามาสแปมอยู่แล้วอะแล้วได้ด่านอย่างใหญ่ด้วยนะเฮียไม่อยากแบนเองอะด่านใหญ่อย่างงี้อะ โอ้เฮียผมแม่งมีผลว่ะเซิร์ฟ ping ถ้ากูช้าลงไอ้เฮียเอ้ยไม่เป็นไรฮะผมวิ่งครับผมวิ่งแบบพี่ตูนผมสับตีนแตก เขาขังทำไมวะ โอเค เรียบร้อยเชี่ย เชี่ยเชี่ยตายอู้ยังอุ้ย damage แรงจัด เอ้าหลุดทำไมดิเพื่อน ไม่รู้อ่ะกูวิ่งละกูลาก่อนนายน้องไปแล้วทำอะไรเนี่ยจะกด skill เล่นทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยมันจะทำไปทำเหี้ยเลยมาได้ส่งแล้วเป้ากาแตกไอ้เหี้ยฮ่าฮ่าเจอกูเล่นระยะ นี่ไง เลย แม่งกะจะเอา damage ฟรีเอ้าแล้วเข้าไปโดนด้วยนะสุดยอด โอ้โห เอา เชี่ยเขาไหวไหมเนี่ยเฮ้ยเขากดทุกท่าที่มีเลยอ่ะ เหนื่อยไหมเพื่อนเหนื่อยไหม อู้ยังโดนอ่ะดูดิแม่งล็อกเป้าโคตรอุบาทเลยอ่ะ โอ้ยเหี้ย เหนื่อยวิ่งมาเลยน้อง สวยโดนได้ยังไงวะเหี้ยอุ้ยเชี่ยเขาเกิดไกลไม่ได้ฮะ เราจะวิ่งหนีอย่างเดียวไม่ได้เราจะวิ่งไปเอา damage ด้วยนะครับสวย บน skill แล้วก็วิ่งหนีรอเหี้ยอะไรสัส โอ้เกม โอ้ยอ่ะโอ้สแปมไม่มีใครสู้มันได้จริงๆไอ้โย โอ้ยกูเหนื่อยไปสัตว์ buff nerf แม่ง โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนแรกว่าจะเล่นแลกหน้าด้วยแต่ไม่เอาดีกว่านะครับคือคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าแลกหน้ามันโดน buff มานะครับก็นั่นแหละฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับบาย